โอเค โอเค slowly
Definitely.
She is a she Selamat datang
Is a ชี Selamat datang นี่ก็อยู่กันที่ประเทศอินโดนีเซีย ทางกันมาจากประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 10 รวมเวลาเบ็ดเสร็จที่อยู่ที่นี่ก็ประมาณ
ตี 3 19 วัน
19 วันเต็มๆนะ
แล้วเรามาที่นี่ทำไม
ได้ยินมาว่าเขาจะจัดงานกัน เป็นงานบวชสามเณรครั้งที่เรียกได้ว่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดถึง 500 รูปด้วยกันค่ะ ที่เมืองยอกยาการ์ตา โดยเฉพาะตรงพื้นที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะจุดๆนี้ก็คือบุโรพุทโธนะคะ หรือว่าภาษาที่นี่เขาเรียกกันเขาเรียกอะไร
บุโรโบโด
บุโรบุโด
เจอในวิกิพีเดียก็จะเจอว่าเป็นวัด พุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อะไรนะคะ เขาก็เลยจะมีการจัดบวชสามเณรกันที่นี่ ที่อิสชีได้ข่าวปุ๊บเนี่ย เราก็เลยอยากขอมาเปลี่ยนบรรยากาศ อยากขอมาลองแบบช่วยงานดูนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสมาช่วยงานกันในครั้งนี้ค่ะ โดยที่พวกเรามากันในฝ่ายของพิธีกรรมทั้งหมดนั่นเองค่ะ
ซึ่งเราตอนแรกเราคิดว่าพิธีกรรมเนี่ยคือการจัดบวชสามเณรเท่านั้นแหละ
ใช่ ลืมคิดไปว่าก่อนจะบวชอ่ะก็มีอีกหลายพิธี และหลังจากบวชก็ยังมีอีกหลายพิธี
อย่างที่เราเห็นในภาพเมื่อต้นคลิปวิดีโอนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาเรื่องนี้ละกันเพราะว่าเรื่องนี้โดนเลยหนึ่งเขาบอกว่าอินโดมาได้ใช้ภาษาอังกฤษ
เออ
ซึ่งเราก็โอเคมันไม่ได้เก่งมาก
คนที่เราเจอที่เนี่ย
เขาไม่พูดภาษาอังกฤษ
ใช่ แต่บุ๋มได้เยอะนะ
จัดแถวอะไรเงี้ยถ้าพูดไม่ถูกสามเณรไม่ขยับนะ และอย่างน้อยต้องนับเลขให้ได้
โชว์คุณผู้ชมหน่อย
สาธุดูว่าติกาเอาจริงๆเนี่ยอย่ามาเรียนภาษาช่องนี้
ติกา <laughs>
คือเอาว่าพูดงูงูปลาปลาซื้อของถูก
ใช่ซื้อของถูกแล้วบอกทางคุยกันได้เอาเป็นว่าคุยกันรู้เรื่องมาจนถึงวันนี้ได้
แบบไปตังโน้นอีตู่
เออ
มานี่อีนี่ ไปกับฉันอโย
เออไอโย
อโยอะไรเงี้ย
เรื่องที่สองสำหรับเรา
อันนี้ชีแหวนโดยตรงเลย
เรื่องอาหารเป็นโครงการระยะยาวโครงการบวชดังนั้นน่ะเราก็มีสตาฟคนไทยมาเยอะมาก ทีมไทยส่งแม่ครัวมาเลยค่ะ มาทำอาหารไทยให้กินกันเนาะ
เป็นแม่ครัวปักใต้
อ๋อแม่ครัวปักใต้พี่เป็นก็คือมาเลยนี่แกงเหลืองผัดสะโต
แกง
ส้มมะละกอ คั่วกลิ้ง คั่วกลิ้ง น้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกขี้กา
คือแบบว่าโรยภาคอาหารไทยจบไปแล้วหนึ่งภาคอาหารอินโด
เขาแนะนำเลยว่าวันแรกอ่ะอย่าไปกินอาหารข้างนอกเพราะเรามาแบบเหมือนเป็นคนต่างถิ่นอ่ะ
เออ เผื่อแบบว่าไม่ถูกไม่คุ้นเดี๋ยวมาไม่สบายที่นี่ชีวิตจะลำบาก งั้นถ้างั้นเดี๋ยวซื้อไม่งั้นก็ต้องแปลว่ารถแน่นอน
กัมปะ คำแรกนะคะ
แน่น
พี่ดักสรุปเอาเท่าไหร่นะ อย่าไปกินอาหารข้างนอกอย่าไปกินอาหารข้างนอก
กินอะไรนะบักโซใช่ไหมเบอร์เบอร์
ข้าวต้ม เบอร์
เด็ดที่สุด
feel แบบว่าเราลงไปนั่งที่พื้นอะ
โกเร่งนะคะข้าวผัด
อายำไม่ใช่ อายำ
ใส่ใจนะคะ เราจะได้ ใช่ค่ะ เราเลือกส่วนที่อร่อยที่สุดเก็บไว้ที่ตัวเราเอง
เอาว่าดี
กินมา3 ครั้งแล้วทุกคน
จริงๆเรื่องที่3คือคนนะ
คือที่จะบอกว่าน้องมันน่ารักก็คือตรงที่ว่าเราอะถือของมาแล้วมันดูหนัก
ใช่
ก็จะเข้ามาแบบไม่พี่อะถือของหนักเดี๋ยวถือให้อย่างเงี้ยเราจะจัดงานจุดโคมประทีปเนาะกันตอนเริ่มประมาณ 5:30 6 โมงตอนฟ้าเริ่มมืดแต่ว่ามันต้องเตรียมก่อนหน้านั้นไงก็คือตอนแบบบ่าย 3บ่าย 4 โมงเนี่ยก็คือจะต้องลงแล้วอะค่ะต้องเอาทั้งโคมไปตั้งเอาเทียนไปใส่น้ำไปใส่หรือกางแบบเก้าอี้หนักๆอะแล้วตรงหน้าบุโรพุทโธตรงนั้นมันเป็นแบบทางเนินด้วยอะ
คือบุโรพุทโธเนี่ยมันตั้งอยู่บนเขาเวลาเราทำอะไรเราต้องเหมือนเดินขึ้นเนินตลอดเวลาแล้วความร้อนที่พี่ชีแหวนบอกเนี่ยนะ6 โมงเช้าของเขาเนี่ยคือแดด8 โมงเช้าบ้านเรา
ใช่
10 โมงคือเที่ยงบ้านเราแหวนกับพี่ชีบุ๋มเนี่ยคือแบบไหม้ไปเลยคือร้อนแบบร้อนชื้นแบบสูงสุดของจริง
ใช่อยู่ด้วยกันเจอกันทุกวันเนี่ยเมื่อวันก่อนเนาะเราก็เลยแบบมีเตรียมของให้น้องๆด้วย ก็เตรียมเป็นสี <laughs> เห็นเลย
เป็นแบบมุกคนไทยอ่ะก็คือให้นมกับกาคือนมภาษาอินโดเนี่ยมันใช้คำว่าสู้ๆมันก็จะคล้ายๆแบบสู้ๆนะเราก็บอกน้องว่าสู้ๆเนี่ยมันคือ semangat
ที่แปลว่าสู้ๆ
fighting อ่ะ
อยากให้น้องแบบสู้ๆต่อไปทางข้างหน้าเป็นยังไงก็ขอให้สู้ๆนะอะไร
ก็เลยได้น้ำตาเด็กอินโดมาหน่อยนึง
ชาวสิงคโปร์ท่านหนึ่งนะเขาก็คือมาเหมือนกับฉลองวันเกิดของตัวเองและภรรยาจากขึ้นบุรพุทโธแต่ปรากฏว่าวันนั้นน่ะขึ้นไม่ได้
แต่อากูได้ยิน keyword ว่าเอ้ยมาจากสิงคโปร์คราวนี้หลวงพี่วิลเลียมที่มาจากศูนย์วัดพระธรรมกายสิงคโปร์นะคะก็เดินมาแถวนั้นพอดีแล้วอากูแล้วก็กวักมือเรียกแล้วก็เขาก็เลยแบบคุยกันรู้เรื่องก็เลยได้รู้ว่าอ๋อจะมีงานนี้อะไรเงี้ยหลวงพี่วิลเลียมก็เลยบอกเขาว่างั้นพรุ่งนี้มานะ
แล้วพอเขามาเห็นความแบบความธรรมทายาทความคนที่จะเตรียมบวช500 คนน่ะ
คือสวดอิติปิโส
มาเดินด้วยกัน
เวียนรอบบรมพุทโธ
มันเกิดพลังในใจเขาอ่ะเขาแบบเฮ้ยมันคืออะไร ไงมีอะไรที่เขาสามารถร่วมกิจกรรมได้อีกบ้าง ก็เลยชวนเขามาจุดประทีปตอนเย็นเขาก็มา เขาก็ไปชวนเพื่อนเขามาอีก
เป็นร้อย
200 กว่าคนที่มาในคณะเขา
ใช่
มาอีก200 กว่าคนมาวันนั้นเขาก็รู้ป่าว่าอีกวันหนึ่งจะมีตักบาตรอีก
มาอีก
ก็มาอีก
ที่เด็ดกว่านั้นคืออยู่ดูแลตรงนั้นอะดอกไม้ที่เขาไว้ประดับเจดีย์ตรงนั้นอะ ก็คือปลื้มมากคือของใส่บาตรมันหมดแล้วไงเณรองค์สุดท้ายยังไม่จบ เด็ดดอกไม้ ที่จัดอะไรจัดพื้นที่อ่ะเด็ด เอาไปใส่บาตรปลื้มเด็ดหมดเลยเหลือแต่โอเอซิส
ประเด็นก็คือมันไม่จบแค่นั้นเขาก็มาบอกว่าปลื้มมากเลยเนี่ยงานเนี้ยถ้าครั้งหน้ายูอ่ะจัดเลยได้ไหม1,000 รูป ทุกคนนี่คือไม่รู้จักกันมาก่อน มาบังเอิญเจอกันหน้าบุโรพุทโธทุกคน
ใช่
จริงแล้วคนที่เขารอคอยพระพุทธศาสนารอคอยการรวมตัวรอคอยความเข้มแข็งของชาวพุทธอ่ะมันมีอยู่
สาธุ
ตอนที่เราได้ไปดูมิวเซียมของบุโรพุทโธ คือเนื่องจากว่าทริปนี้มันเป็นทริปแบบไฟไหม้อะทุกคนแบบไฟลุกอะคือเตรียมตัวแทบไม่ทันทุกอย่างมาถึงลุยงานกันตลอด เราก็เลยไม่ได้มีโอกาสเหมือนกับทำความเข้าใจกับบุโรพุทโธว่าที่เนี่ยมันมีความเป็นมายังไง มันแกรนขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือดูไปทุกวันแล้วว่าเป็นนั่งวัดพื้นที่ทุกวัน แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันยังไงหรอที่นี่อะไรอย่างเงี้ยจนแบบได้ไปดูมิวเซียมอะแล้วเราก็ถึงได้เข้าใจว่าแบบ มันมีที่มาที่ไป เราได้เห็นถึงความรุ่มรวยของวัฒนธรรมในสมัยก่อน
ต้องบอกว่าวัดนี้เป็นวัดทางสายพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในแบบมหายาน ฉะนั้นเขาก็จะสอนเรื่องการไปสู่นิพพานสอนเรื่องการมาพบเรื่องสวรรค์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่า good action ก็จะไปเจอสิ่งที่ดีทำดีได้ดีทำชั่วได้
ชัวร์
นี่ condition in the hell เขาบอกว่าเนี่ยในนรกก็เป็นอย่างนี้ เธอดู
นี่อะไรนี่อะไรเนี่ย
นะกระทะทองแดง เธอว่าไหมนี่มันเหมือนกระทะทองแดงไหมนี่ดูทรมานดูทรมาน แล้วนี่ดูกระซวกดูโดนกระซวกสักอย่าง
ดู
นี่เนี่ยดูเศร้าดูทีบโดนทีบ
อ๋อ
นี่ อ๋อนี่เขาบอกว่าเขาบอกนี่เธอ ถ้าเป็นคนโลภก็จะทำให้ไปเกิดเป็นพวกหิวโหย Hungry Ghost เห็นไหมเขาบอกว่าอะไร ถ้าทำเหมือนกับว่า โลภแบบขี้เหนียวตระหนี่ก็จะไปเกิดเป็นคนจนเป็นคนหิว
เป
เปรตะ
ตายเปรตา ตามคีเลยถ้าเกิดว่าใครจำได้จดไปสุ่มๆเลย
ค่ะ
เจดีย์เนี้ยเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นรวมคำสอนของพระพุทธศาสนาในแง่มุมของมหายานเป็นรูปแบบของภาพแกะสลักหินภูเขาไฟ
ใช่ใช่
ใช่ไหมมีต้นงต้นงิ้วที่เราเนาะไปที่เราไปดูอะไรอย่างเงี้ยลงกระทะทองแดง
ใช่ใช่
อะไรประมาณเนี้ยนะแล้วพอหลุดพ้นจากตรงนั้นก็คือจะเป็นชั้นขององค์พระ3ชั้น
ก็จะเป็นมีอะไรนะรูปประพรมอรูปประพรมแล้วก็จะมีแบบเป็นภาพพระแล้ว
ใช่เป็นพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มหลุดพ้นไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ที่เราเห็นข้างบนนั่นคือความว่างเปล่าคือก็คือไปสู่นิพพานแล้วไม่ได้แบบว่ายึดติดใน
ไม่มีตัวตนแล้ว
ประมาณนั้นอันนี้คือสิ่งที่เขาเป็นคติธรรมที่เราเห็นได้จากโบราณสถานที่เรามาถ้าได้ศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็เป็นว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยสำหรับทริปที่มาโบโรพุทโธในครั้งนี้เนี่ยก็ได้มามีโอกาสจัดงานบุญให้เรียกได้ว่าไม่ได้จัดที่แบบเหนื่อยขนาดเนี้ย มานานมากแล้วสำหรับตัววันเองนะ
เหมือนกันเอาว่าอย่างนี้ละกันถ้าชาวช่องแบบได้ดูภาพแล้วรู้สึกยังไงอยากเห็นตรงไหนหรือมีอันไหนที่เอ้ยพี่ชีพูดผิดหรือเปล่าผมนี่ท็อปประวัติศาสตร์นะตรงนี้แก้ไขมาในคอมเมนต์ได้เลยหรือรู้สึกยังไงแล้วหรือว่าอนุโมทนาบุญมีอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ
เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะวันนี้พี่ชีก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อะไรดีนะ
สัมไปจุมปาลากี
ลากี
ขอสักเพลงแหวน อยากฟังระนาดค่ะ คราวนี้เราจะไปเตรียมพื้นที่จุดประทีปกันนะคะ แล้วก็ ทำพื้นที่ตักบาตร
สักรูปแล้วกัน หนึ่งสอง โอเค วันนี้เราเป็นนักท่องเที่ยว